สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวมะม่วงนะคะ มะม่วง ส่งมาจากประเทศไทย ส่งมาจากประเทศไทยแหละ คือ ลูกใหญ่มาก มะม่วงที่นี่นะคะ เออราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าโครน ราคานอร์เวย์นะคะ ก็ประมาณจะประมาณหกร้อยกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวเรามาชั่งดูนะคะ ใหญ่กว่ามือให้สองมือเลย สองมือเลย โอเค เราจะเปิด ตาชั่งกันเลย ก็เป็นเลขศูนย์นะคะ เท่าไหร่ หกร้อยหกสิบห้า กรัม หกร้อยหกสิบห้ากรัมนะคะ หนึ่งร้อยกว่าโครนอะ ลูกนี้อ่ะสี่ร้อยบาทไทยค่ะ สี่ร้อยบาทไทยนะคะ สี่ร้อยบาทไทย กินคนเดียว เพราะว่าลูกชายไม่ไม่ไม่ค่อยชอบมะม่วงเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ นี่จะแกะให้ดู เอากิโลไปก่อน จะแกะให้ดูนะคะ นี่ยังสดอยู่เลยนะคะ ซื้อมา ซื้อมาแบบ สดๆใหม่ๆ สิ่งที่มีมาด้วยก็คือ พริกเกลือน้อยนิด พริกเกลืออันน้อยนิดนะคะ มีแค่นี้เองแหละ เดี๋ยวเราจะมาทำพริกน้ำปลา เนี่ย ก็แปะๆแบบนี้ค่ะ โอเค ก็จบการรีวิวนะคะ ว่ามะม่วงนะคะ ที่ส่งมาจากไทย ราคาแพงขนาดไหน สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ